นั่นดิ <laughs> ขาบ่ไป สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิมาแกะกล่องรถเซลินเด้อจ้า เพิ่นได้รถใหม่ได้เซลินหัน เพิ่นได้รถใหม่พาเพิ่นไปซื้อรถใหม่จ้า ลาสนังใสลานังนี่บอก อ่ะ นี่ได้จ้ารถใหม่เพิ่น เอ้า ไปแล้ว <laughs> เซลิน ซิตา ซิตาพี่น้องเนี่ย พี่น้องไฮ รถใหม่เซลินจ้า เดี๋ยวเขาจะมาแกะกล่อง เซลินซื้อรถใหม่ ช่วยแม่แกะช่วยแม่แกะ ช่วยแม่แกะบอกอุ้ย จ้า รถใหม่น่าเป็นจังไหนวะ นี่เด้จ้ารถใหม่เซลินจ้า เจนเจน ละรถใหม่ละ เฮ้ย อีพอมันเข้าไปซื้อผู้เดียวนะ อยู่บ่ได้เข้าไปซื้อนำ มีน็อตมาพร้อมเอาไว้ถึงกัน รถใหม่เชลินจ้า <laughs> เป็นยังไงล่ะเป็นตาตื่นเต้นบ่ แม่คือตื่นเต้นอยู่ผู้เดียวอี ลูกบ่ได้ตื่นเต้นเลย นี่เด้ รถใหม่ ที่มันหมด ใส่น็อต วิกเกน นี่ två stycken ใส่น็อตกันเด้อจ้า ไปแล้วป่ะเนี่ย เซลีนบ่อยากได้รถบ่ละ ไปแล้วลูก ลูกสาวก็ได้ บ่ท่าอีเมโตรถแล้วเลยบ่อยละ ฮะ ละ นี่ดิจ้ะรถเพิ่นจ้ะ ไปละบันนี้ไปละ อ้วน <laughs> โกงก้นโกงกวยไปแล้ว เซลินเอ้ย พวน <laughs> นี่ยู จุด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 น้ามาแม่ มาลองรถก่อน เซเลน ชุบ นี่เอาจับมานี่ นั่นดิ ขาบ่ไป ยูไปตลอดขาบ่ไป เอาจับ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 เอาจับยางมานี่หัน เอามันเป็นจังไงล่ะ อีด้านนั่งเฉยไม่ชิว นั่ง อีเบนอยู่เอง จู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  โอ้ย โอ้ยคักว่าคักว่า โอ้ยมามามามันไม่ได้หนังแบบนี้ดอก เอาจับอีละมันเป็นรถฝึกอันยางจ้ะ เป็นรถฝึกยางให้เซลินจับแล้วก็ยางไป จับก่อนจับก่อน บ่จับ สิไปจังไหนครับอีลาบ่จับ จับสักก่อนไหม แล้วจับจังสิจับจังสิยาง เออนี่ ไปยันยางปะนี่ จับสองมือ เออแล้วก็ยางมานี่เออยูไป ยูไปยูตะคำไปเอานี่ดิไปเร็วไปเร็วคานึง นี่จ้ะมันเป็นรถซุกยางแบบนี้ ไปจ้ะไปจ้ะ เอาเชลินไปเนี่ยเอาเชลินไปลองยางมันก่อนเนาะ เอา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 ยางยางยาง อันนี้เอา เอายางมาทางนี้ละ ยางมายางมาเอาตู้รถมา เอายางมานี่ เฮ้ยเฮ้ย อืมอืมเอาซุก ซุกซุก ซุกรถมานี่ ไปเอายางเองยางเองยางเองดูเอาจับเออ ซ้ำนี้ก็เด้อจ้าเดี๋ยวฝึกซิลินยางก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย